สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วใน Dragon Ball Sparking Zero อันนี้เราจะมาอยู่กันในภาคของ Black Goku ตัวละครเอกของเรามาแล้ว โกคู Black และสามารถทำลายล้างมนุษย์อย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อเดินหน้าแผนการโลกไร้มนุษย์ พวกเขาต่อสู้อย่างดุเดือดกับทั้งโกคูและพวกพ้องที่มาจากโลกอื่นในอดีต เมื่อเวลาผ่านไปและสัมผัสได้ว่าพวกโกคูกลับมายังโลกของตนอีกครั้ง โกคูแบล็กและซามัสจึงมุ่งหน้าไปยังที่นั่น
おかえりなさい、
โอ้กลับมาแล้วเหรอชาวไซยา
サイヤ人。
またお前たちのおかげで俺は強くなれる。
พวกแกมาช่วยให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วสินะ โกคูและพวกพ้องบอกว่า โกคูแบล็กเป็นตัวปลอมที่ดราก้อนบอลสร้างขึ้นมา แต่ร่างที่แท้จริงของโกคูแบล็กมาจากการสลับร่างระหว่างโกคูในโลกอื่นกับซามัส เมื่อได้รู้ความจริงว่าพวกโกคูแบล็กยังไม่สูญสลายไปและตัวตนที่แท้จริงของโกคูแบล็กก็คือซามัส โกคูและพวกพ้องที่รับไม่ได้พวกโกคูแบล็กจึงเข้าจู่โจม พวกโกคูเพื่อไล่ต้อนและแสวงหาความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก อุ้ย เอา
すべてはこの
นี่
時の指輪がもたらしたもの。
นี่ ถ้าโกคูแบล็กมัน
過去の世界、
สวยว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
何が起きようと、今の俺には何の影響もない。
เอา อุ้ย เอา
やっぱりあいつは
นี่
界王神様を殺していたんだ。
นี่ นี่ นี่โกคูจะมาสู้โกคูแบ็กโอ้โหออร่าอย่างสวยอะโคตรชอบเลย
そう、時の指輪を使うことができるのは界王神のみ。俺の正義を成し遂げるには
นี่ เอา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 
最高の理解者が必要だった。同じ正義を持ち、同じように人間の愚かしさに苦しみ、同じように
อย่า เอาต่อเอาต่อ อีกสักรอบ อันติ
理想の世界を胸に抱く者。
ไปซะ ดึงดาบ เอาดึงเคียวไม่ใช่ดาบ
すなわち私だ。
แล้วก็สับไป
私もまた、
ถ้าไม่มีอะไรเยอะแล้วก็ปล่อยพลังใส่
お前たちが未来と呼ぶこの世界で、人間の愚かしさを嘆く日々である。
โอ้โหปิวไปโน่นแล้ว ขึ้นเตาแบ็ค
俺は時の
เอาหลบได้เหรอ
指輪を使ってこの世界へやってきた。
ตีมาก็หลบได้ นี่ ต่อ โอ๊ย
うん。
เอา เอา อุ๊ย อุ๊ย
うん。
อุ๊ย เฮ้ย มันหลบเก่งจังนะ อุ๊ย อุ๊ย ชิบหาย ชิบหาย ชิบหาย
まだまだとちれい。
มา อุ๊ย นี่
怒りをパワーに変える。
อ่ะ เคียวอีกสักรอบหนึ่ง อย่า อย่า
心に刻み込め。
นี่
カメハメ。
ขำไม่ขำไม่ห้า
誰よりも強い怒りを抱えた。この俺こそが最強だ。
ฉันผู้เต็มไปด้วยความโกรธอันรุนแรงเหนือกว่าใคร
神に抗う罪人は。
เจ้าคนบาปที่กล้ามาขัด
うせろ。
罪人だったらなんだ。
ประสงค์ของพระเจ้า
俺はこの世界を守る。
อุ๊ย เอาไม่ตีสักที ไม่ตีสักที ไม่ตีสักที
報いを受けろ。
พลังขึ้นเตา โอ้ อ๋อ
まさか貴様にこれほどの力があったと。
ไม่ตีไม่ตีโอ้โหเหมือนจะตีแต่ก็ไม่ตี
デザートにはもってこいだ。
อุ้ย หลบหลบไม่พ้น
悪くはない。
อ่าอ่า
やろう。
โอ้ยโอ้โหหลบหลบมันหลบได้
行くぞ。
เอาละลุยเลยนะ อ้าวลุยไม่โดนใครเลย นี่อ่ะอุ้ยอุ้ยหลบหลบไม่พ้น
悪くはない。
มันชาร์จมีพลังบูอยู่เหรอ
まだまだ。
กันเป็นใหญ่กันเลยโอ้โห นี่
うん。
คิดว่าหลบไม่ได้เหรอ
うん。おべを垂れろ。行くぞ。
เอาล่ะ จบแล้ว
けるが
ขอเข้าไปต่อยสักหมัด
我が刃。
แล้วก็ใช้ดาบนี่แหละฟัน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 
素晴らしい。サイヤ人の肉体こそ神の恵みの究極。
นี่ ยอดเยี่ยมร่างกายของชาสยานี่แหละ
奴らは俺が食い止めます。
แข็งแกร่งที่สุด
だからその間に父さんたちは
ผมจะหยุดพวกมันเอาไว้เอง
あいつらを倒す方法を。
ระหว่างนั้นพวกคุณพ่อทุกๆคนคิดหาวิธีนะ อ้าวคิดหาวิธีอะไรทั้งนายร่วงไปแล้ว ความชำนาญของคุณแบล็คเพิ่มขึ้น เอ๊ะ อ้าว มางัดแข่งกันอยู่แล้วโกคูแบล็กและซามัสใช้พลังของพวกเขาไล่ต้อนพวกโกคูและเบจิต้าแต่ทั้งไล่ที่เผลอเข้าโจมตี ช่วยให้โกคูและเบจิต้าหนีไปยังโลกในอดีตได้ หลังจากที่ปล่อยให้ทั้งรอดตัวไปได้ทั้งสองก็เข้าสู่ช่วงพักรบชั่วคราวแต่ถูกมนุษย์ที่มีชีวิตในโลกเข้าจู่โจมอีกครั้ง ขณะที่ตั้งรับการโจมตีจากพวกมนุษย์ทั้งสองก็สัมผัสถึงพลังจิตของบุคคลผู้หนึ่ง
孫悟空たちが戻っ
ซึ่งโกคู พวกนั้นกลับมาแล้ว
だいさん幕の開演としよう。
เปิดการแสดงฉากที่สามกันเลย พวกเขาทำลาย time machine เพื่อไม่ให้กลับไปยังโลกของตนได้อีกต่อไปและไล่ต้อนพวกโกคูยิ่งกว่าเก่า
愚かな神々がお前たちに知恵を与えた。
พระเจ้า นางโง่ประทานปัญญาให้แก่พวกแก ก่อให้เกิดพวกที่ใช้อภิสิทธิ์ของพระเจ้า
結果、神だけに与えられたと時間の移動を行う輩が
เคลื่อนย้ายข้ามเวลาขึ้นมาได้
生まれるのだ。
ต้นตอแห่งการดูหมิ่นพระเจ้า
神の冒涜の根源。
โอกาสอันน่ารังเกียจ นั้นสมควรที่จะหายไป
奴らお前の話など聞いていないようだ。
พวกมันไม่ฟังสิ่งที่แกพูดเลยนะ
私は自分に酔っているだけ。誰も聞いていなくとも関係。
ฉันก็แค่หลงตัวเองเท่านั้นแหละ ใครจะไปฟังฉันก็ไม่สนใจ
なるほど。
อย่างนี้นี่เองอย่างนี้แหละจึงจะเรียกว่าพระเจ้า
それでこそ神。
หน่อยเอาเถอะ
まあいい。拳でケリをつける方が俺たちらしい。
ใช้หมัดตัดสินกันอย่างนี้เข้าทางพวกเรามากกว่า
へへへ。そりゃ
พูดถูกของนายนะ มา มาต่อเอาเบจิต้าก่อนเลยเหรอ
神の授けた肉体を、
โอ้ย โอ้ย
神の気を、
โอ้ย เบจิต้าเบจิต้า
我が物のごとくに思う
หลงตัวเองนะเบจิต้า อุ้ย
人間風情だ。
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเก่งใช้ได้นี่ไง
悪くはない。
เบจิต้า นี่ อุ้ย อุ้ย
うん
เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอ
うん。
เก่งนักเหรอ อุ้ย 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 อุ้ย
悪くはない。
เอา อุ้ย โอ้ย เบจิต้า ไม่รู้เลยว่าเก่งขนาดนี้ ยาย
わかったぜ。
นี่เอา
貴様の成長は
เอาเอาต่อเอาต่อ เอาต่อ
怒りだな。
เอาล่ะ ปิดฉากกันเลย แหลกไปซะ เบจิต้า
息子を傷つけられた怒りが貴様を強く変えたのだろう。
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
気づいてみれば単純な話だ。
เฮ้ย Final Flash
怒りをパワーに
ยาย
人間にしか思いつかないおぞましい方法ゆえ、
เดี๋ยวเดี๋ยว ยาย ขอชาร์จหน่อย ขอชาร์จหน่อย
つい見逃してしまう。
ต่างคนต่างชาร์จ
そうか、怒りか。
นี่
宇宙を汚す人間への怒
นี่ เอาเหรอเอาเหรอ เอา
り、それを黙認する神への怒り、
อ่าล่วงไปแล้ว
そして人間風情に敗北した無力な自分への怒り。
เอาล่ะ ตอนนี้มันยังไม่เห็นว่าฉันใช้ข้าไม่ตาย ขอปิดฉากเลย
見ろ前妻、怒りをパワーに変えたことで
ยาย
俺はまた新たな力を手に入れたぞ。神の怒りの強さが
โอ้ เดี๋ยวก่อน โอ้โหเหนื่อยขนาดนี้
いかほどのものなのか、
Final Flash โดนเต็มๆแน่นอน
その身に刻み込め。
ไม่ต้องคิดมาก ร่วงเลย เหนื่อยอะ ไม่อยากลุกเลย โอ้ย โอ้ย เอา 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 อยู่นี่เหรอ นี่ เอา เอา อยู่นี่ อยู่นี่
愚か
อยู่ อยู่นี่
さっきからザマスの気が消えたり現れたりしている。しかも
ตายไป เบจิต้า เอาล่ะ
だんだん弱まっているようだ。
ได้เวลาจบกันสักที อุ้ย
一体何が起こっているというのだ。
นี่ เตะ เตะ เตะให้ตายกันไปข้าง เอาแล้วไง <laughs> จบแค่นี้เหรอ เอ๊ะ เฮ้ยโกคูแบล็กรับรู้ถึงความผิดปกติของซามัสจึงหยุดการต่อสู้กับพวกโกคูกลางคันแล้วเคลื่อนย้ายข้ามมิติไป จึงได้พบกับซามัสที่เต็มไปด้วย หยาดเหงื่อ เอามีเหงื่อได้ไงอะซามัสเตือนเขาว่ามันอันตรายเกินไปที่ตัดสินว่ามนุษย์เป็นเพียงแมลงโสโครก เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
なんと無様な姿だ。
ไร้สภาพจริง
ザマス。
ซามัสเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
私たちはとんでもない思い違いをし、人間はただの虫けらではない。
พวกเราเข้าใจผิดไปใหญ่แล้ว มนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงแมลงโสโครก ถ้าเราประมาทอุดมคติของพวกเราจะต้องหายเข้ากลีบเมฆแน่
油断していたら、私たちの理想はつい。
仕方がない。
ช่วยไม่ได้นะ เลิกเล่นกันแค่นี้แหละ
遊びは終わり。無知ゆえに神を冒涜し続ける人間どもに、
ได้เวลาที่จะแสดงพลังที่แท้จริงของพระเจ้าให้พวกมนุษย์ได้เห็นแล้ว
真の神の力を見せる時だ。
ที่มันบังอาจมาดูหมิ่น
機は熟した
ถึงเวลาแล้วสินะ
と。
จากพวกมนุษย์
人間どもよ。
我々の輝きに。
จงศิโรราบต่อหน้าประกายแสงของพวกเรา เอ๊ะ เฮ้ย
そう来るか。
เอางี้เหรอ
我が
ร่างของเราคือความยุติธรรม
姿は正義。我が姿は世界。
ร่างของเราคือโลก จงกราบจงศิโรราบจงสรรเสริญพระเจ้าผู้เป็นอมตะและแกร่งที่สุด
あがめよ、たたえよ。この気高くも美しい、
ผู้สูงส่งและงดงาม
不死にして最強の神、ザ
สามารถผู้นี้
感じるぞ。
สัมผัสได้เลยว่าพลังทั้งสอง
我が身一つに二つの力。
หลอมรวมเป็นร่างเดียวนี้
さらに奴の気が高まりだしてやがる。
พลังจิตของมันยิ่งสูงขึ้นไปอีกแล้ว
心地よい。
รู้สึกดีจริงๆ พลังที่เต็มเปี่ยมไปใน
我が身に満ちるこの力。
ร่างกาย นี่แหละคือความยุติธรรมที่แท้จริง
まさにこれこそが。
เอ้ย
トランクス、
ทรัค
ブルマたちを。
ฝากพวกบูมาด้วย
小賢しいサイヤ人どもめ。
เจ้าพวกชาวไซยาจอมโอหัง แกจะได้เห็นพลังแห่งแสงสว่างของพระเจ้า
神の光の力。よく聞け。
เอาล่ะจงดูให้ดีนี่แหละคือดวงตะวัน
我、この身で世界を照らす太陽なり。
กาต่อยกาต่อยพระเจ้าได้ไง อุ้ย
そして、この輝きが正義と知れ。
นี่ อุ้ย
このザマスこそが宇宙の知恵、
ตีตี ตีเหรอไปจิตอุ้ย
宇宙の法、宇宙の力なり。
เอาล่ะ ฉันจะให้เวลาแกช้าสักหน่อยเบจิต้า
この光さすところより消えよ。
นี่
人間ゼロ計画は、今日残るすべての命を消し去ることで完成する。
อุ้ย ไฟนอลแฟต อุ้ย ยังเผลอไปโดน
そして、
อย่า
かつてない理想の世界が始まるのだ。
เอาล่ะจบ
何言ってやがる。
ตูมไปตูมใหญ่เลย
調子に乗るなよザマス。
อุ้ย
貴様は俺が倒す。
อย่าเล่นใจนักสามัดเหรอ
自らの弱さを認めぬサイヤ人ども。
เราชาวไซยาผู้ไม่ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองจงแหลกสลายไปซะ
我が神の偉大なる力を見せてくれよ。
อย่า จบแล้วชาวไซย่าเอ๋ย โอ๊ย
大地を貫き、
เอาเอา โอ๊ย
すべてを洗い流そう。
เฮ้ย
神の世の到来を祝う宴の始まりだ。
เอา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 ฉันคนนี้ไปรวมกับชาวไซย่า
これこそが正義。
ได้ยังไง มา
力も知恵も炎も光もすべて神のもとに戻る。
เอาไม่โดน เอาละนี่แหละคือพลังของพระเจ้า ปลื้มไป
人間の暴力にまみれ汚れた世界は、
โลกที่มันแปดเปื้อนฉันจะทำให้มันสะอาดเอง
神、神による理想の世界に生まれ変わるのだ。
จงหายไปซะ ชิบหาย
言ったはずだ。貴様をぶっ倒すと。
ก็บอกแล้วไง <laughs> ฉันจะซัดแกนี่
つくづく懲りない
เอา เฮ้ย
奴ら。
ทะลุผ่านมาได้ไง อุ้ย
我が力で粉々にせねばわからぬか。
เดี๋ยวก่อนดิ เมื่อกี้ทำไมไม่ติดอ่ะ
おざけ！サイヤ人に限界などない！
ชาวไซยะ
神は見下ろすもの。
ชิบหายละ
お前たちが軽々しく触れてはいけない存在なのだ。
เอาเหอะ จบกันสักที เอาไม่โดน
にもかかわらず、お前たちが我らにもたらした数々の屈辱、死に値する罪は、
เอา นี่ สัตว์สัตว์สัตว์
孫悟空！
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ザマサ、おめえの光全部貸してやら。
โอ๊ย
愚かなりサイヤ人。
จบกันสักทีอันติอยากเห็นอันติ
消えるのは貴様たち人間の光だ。
เอาล่ะ ปีกแห่งพระผู้เป็นเจ้า
絶対の雷！
สายฟ้าแห่งความเด็ดขาด
断罪してやる。その命をもって償え。
เอาล่ะ ยิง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 ต่อเนื่อง <laughs> อ่าจะตีพระเจ้าจะตีพระเจ้าตีพระเจ้าโอ๊ย ทำชุดพระเจ้าเปื้อนนะโกคู โอ๊ย
神に逆らう知れ者が。
เจ้าพวกโง่เขลา ที่กล้ามาต่อกรกับพระเจ้า เอาละระดับความชำนาญเพิ่มขึ้น <laughs> เฮ้ย เฮ้ยอ้าปากค้าง ระหว่างการต่อสู้อันดุเดือดเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับร่างกายของซามัสที่รวมร่าง ครึ่งหนึ่งของซามัสไม่ได้เป็น ครึ่งหนึ่งของซามัสตอนนี้คือโกคูแบ็กร่างที่ไม่ได้เป็นอมตะเริ่มส่งผลต่อการรวมร่าง
正義の光を
แสงแห่งความยุติธรรมเอ๋ยจงปะทะตัวข้า
我を撃て。悪を滅せぬ弱き神は
พระเจ้าผู้อ่อนแอที่ไม่สามารถกำจัดความชั่วร้ายได้ไม่จำเป็นต้องมีอยู่ต่อไป สามารถกริ้วโกรธกับความไม่สมบูรณ์ของร่างตัวเอง จึงทำร้ายตัวเองเพื่อลงโทษ
何者だ。
ใครกัน ณ เวลานั้นมีศัตรูใหม่ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าสามัส
見せてやるよ。
จงดูให้ดี ย่า
お前が一人になったから
แกกลายเป็นร่างเดียวกันแล้ว
こっちも一人になったのさ。
เราก็เป็นคนเดียวกันเหมือนกัน
俺はベジータとカカロットの合体、
ฉันคือเบจิโต ผู้รวมร่างระหว่างเบจิต้าและคาคารอต
ベジットだ。そしてこれが
และนี่คือเบจิโตบลู
ベジットブルー。
มารวมร่างกันแล้ว มามาต่อกัน
そんな変身で
นึกหรือว่า
神にかなうと思う。
แปลงเป็นร่างนั้นแล้วจะเทียบชั้นพระเจ้าได้
人間は常に神を模倣する。
ทำไมมนุษย์ถึงเอาแต่เลียนแบบพระเจ้า เพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่
なぜだ。神が偉大なゆえか。
หรือว่าพระเจ้าช่างงดงามเหลือเกิน
しかし悲しきかな。
แต่น่าเศร้าน่าสังเวชเหลือเกิน สิ่งที่พระเจ้าทำถือเป็นธรรมะ
哀れむべきかな。
แต่เมื่อตกอยู่ในมือมนุษย์กลับกลายเป็นอธรรม
神が行えば善と
กลายเป็นบาปไงล่ะ
罪とな。
さあ来いよ神様。
เข้ามาเลยพระเจ้า ฟังทฤษฎีของแกจนเบื่อแล้ว
お前の理屈は聞きや。
ไม่ได้รับฟังจากการสำนึกบาป
懺悔は聞かんぞ人間
อะไรทั้งนั้นเจ้ามนุษย์ โอ้ย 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 โดนซัด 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ย
気がつかないか？合体した今、お前の体にはどうしても残っちまうんだよ。
เอาชิบหายอ่ะ
孫悟空という人間がな。
เดี๋ยวโดนเรื่อยเลย
そうだ。それが我が望みだ。サイヤ人よ、
เก่งว่ะ
孫悟空よ。
ของมันเล่นเก่งว่ะ
お前は人でありながら神をもしのぐ力を得てしまった。
เราก็จะเล่นมันอย่างนี้แหละ เอามันให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
お前、この宇宙を築いた神々の失敗の象徴
โอ๊ย
なのだ。
โอ้
さればこそ、我は
ย เอาล่ะ ปื้มไป
孫悟空と一つになることで、人間の罪と
ตายไปซะ เบจิโต้
神々の失敗をこの身に引き受けたのだ。
ああ言えばこう言うだな。
ああ、これもすべて宇宙のため、
ตายไปซะ
世界のため。
มัด
泣いてんのかよ。
มังกร
そうだ。
ไม่ใช่ อะไรนะ
我が涙で世界は浄化されるのだ。
นี่คือน้ำตาของพระเจ้า ล่วงไป บึ้มไป
人間よ、
อ้าวตกไปแล้ว
滅ぶべし。
ตกไปแล้ว
すべてはザマスのもと
อีกสักรอบหนึ่ง จบแล้ว
こちらだ。
โอ๊ย อุ๊ย ชิบหายละ อุ๊ย ชิบหาย โอ้โห โดนแทง โอ้โห ซัดอย่างนี้เลยเหรอ
貴様の時め、
แกกล้าต่อยฉัน ฉันจะต่อยคืน
神
นี่ ต่อยคืนไป
いいのまだ
ย้าย นี่ไงเต็มท้องเลย แล้วก็บึ้มไป
世界の浄化、これも神の務め。
<laughs> จบแล้วล่ะ นี่แหละคือการชำระล้างโลกมนุษย์ได้แล้ว
くそ、
น้อย
俺たちが合体してもダメか。
เรารวมร่างกันแล้วแต่ก็ยังสู้ไม่ไหวเลยเหรอ
人間が神の模倣をする、
การที่มนุษย์เลียนแบบพระเจ้า เป็นสิ่งที่ผิด
それ自体が
แกผู้ผิด
過ちなのだ。
ทำนองครองธรรม
過ちそのもので。
ไม่มีทางเอาชนะฉันได้ สามารถกำจัดเบจิโตได้สำเร็จเช่นนี้ ไม่มีทางที่ทรังผู้ต้องสูญเสียโกคูและเบจิต้าจะสู้ไหว
邪魔者は
ตัวเกะกะหมดสิ้นกันแล้ว
すべて消えた。
เริ่มต้นยุคใหม่ โดยพระเจ้าผู้สาดส่องทั่วจักรวาลณบัดนี้
宇宙を照らす。
สามารถกำจัดชาวไซยาที่น่ารังเกียจ ไม่มีใครในจักรวาลนี้ที่จะหยุดยั้งเขาได้แล้ว สามารถได้แต่รู้สึกยินดีกับความสำเร็จของแผนการโลกไร้มนุษย์ ที่กำจัดมนุษย์ที่อ่อนแอออกไปได้ เอาละครับ เนื้อเรื่องของสามมัดของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย